หลักการมีอยู่ว่า เมื่อปลาไม่ยอมกินสายตั้ง ก็ต้องนอนสายเพื่อให้ปลาเข้ากินโดยไม่ระแวง วันนี้ขอนำเสนอเทคนิครั้งเต็มระบบ2ตะขอกึ่งยิงกึ่งผ่าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะเหนือเมฆพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับนะหนองน้ำบ้านป่าซางวิวัฒน์นะครับนะก็วันนี้ เปิดเป็นอาทิตย์ที่2นะแต่ว่าเป็นวันที่5แล้วนะครับนะเป็นวันที่5น้ำ5นะเพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีวันหยุดติดต่อกัน4วันนะครับนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะแก้เกมเหมือนเมื่อวานนะครับวันแรกผมได้เต่าตัวเดียวนะก็เมื่อวานก็เก็บปลานิลนะครับกับปลา นวลจันทร์นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ 4.5 Black Lion นะครับนะจากค่าย ST Fishing นะครับตกแบบรั้งนะครับนะรั้งเต็มระบบนะครับ2ตะขอนะครับนะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะ ตะขอล่างนะครับเป็นไร้เงี้ยงเบอร์4นะ ตะขอบนนะครับเป็นตะขอมีเงี้ยงนะครับนะเป็นตัวกินนะครับตัวนี้ เบอร์3นะครับนะเบอร์3กับเบอร์4นะครับนะชิ่งประมาณ8เซนกับ10เซนนะครับนะสองตัวนี้นะ ส่วนตัวทุ่นนะครับนะ ก็ผมใช้เป็นทุ่น ตัวเล็กนะครับนะงาน รั้งไร้สารนะของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาได้นะผมใช้เป็นหางตันนะครับนะเพราะว่าการตกแบบรั้งเนี่ยเราจะวัดแรงหน่อยนะถ้าหางกลวงอาจจะ หักได้นะครับนะ วิธีการ ตั้งตกนะครับก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้ารู้ระดับน้ำนะครับถ้าระดับน้ำอยู่ที่1.50 เมตรเราบวก stop line ที่มีตัวทุ่นขึ้นไปอีก2เท่านะครับนะ2เท่านะครับก็ถ้าน้ำลึก1เมตรนะครับก็บวกไปก็เป็น3เมตรนะแต่ถ้าใช้คันระยะไกลนะครับอย่างเช่น 4.5 ให้เพื่อนๆบวกขึ้นไปเยอะๆหน่อยก็ได้นะอย่างผมไว้ที่ปลายคันเลยนะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ3เมตรครึ่งนะครับนะไว้นะน้ำที่นี่ลึกประมาณเมตร30นะนี่ฮะผม ทิ้งทุ่นไว้ตรงบนเลย นะ ตรงนี้นะ เสียบเข้าไปเลยครับนะห่างจากปลายคันประมาณเมตรหนึ่งนะครับนะคันนี้เป็นคัน 4.5 นะก็จะอยู่ที่ประมาณ3เมตรครึ่งนะครับเพื่อนๆนะก็สายผมเลือกใช้จะเป็นสายฟูโลนะครับนะที่ มีความกระด้างหน่อยนะครับมีความกระด้างหน่อยนะมันจะไม่ค่อยยืดนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยงอนะครับนะก็ stop line ตัวบน1ตัวที่เสียบทุ่นตัวทุ่นตัวเล็กนะแล้วก็ stop line ตัวล่าง1ตัวแค่นั้นนะครับนะ ก็เป็นสายฟูโลนะครับนะที่มีความกระด้างหน่อยนะเราต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับนะแล้วก็สายนะครับตะขอเนี่ยจะเท่ากับตูดคันพอดีนะ สายชิ่งเนี่ยผมใช้12ปอนด์นะครับนะเป็น ฟูโรคาร์บอนเหมือนกันนะครับนะสายแข็งๆหน่อยนะ ตัวนี้เป็นตัวกินตัวนี้เป็นตัวผ่าน เกี่ยวตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าหมายนี้เนี่ยปลานิลส่วนใหญ่มันเข้ามาทับสายนะจะ กินเนี่ยน้อยมากนะครับกินน้อยมากนะก็ลองแบบนี้ดูนะครับนะ 4.5 ครับนะ ประมาณนี้วิธีการ ตกนะครับ เราก็จะใส่เหยื่อนะครับนะใส่เหยื่อแล้วก็โยนสุดสายนะเพื่อนนะโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยเราจะทิ้งปลายคันไว้ไกลๆหน่อยนะประมาณแบบนี้นะพอเหยื่อมันลงถึงน้ำปุ๊บเนี่ยเราจะดึงคันกลับเพื่อเป็นตัวตั้งทุ่นนะเพราะว่า ทุ่นเราเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างสูงนะดึงเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนกว่าทุ่นจะตั้งนะก็เราจะตั้งไว้ที่3ข้อสี4ข้อสีแล้วแต่เลยครับว่าอยากมองประมาณไหนนะส่วนผมจะตั้งไว้ประมาณ4ข้อสีนะทุ่นตัวนี้ก็เป็นทุ่น7ข้อสีนะ7ข้อสีผมจะดึงเข้ามานะจนทุ่น3ข้อ3ถึง4ข้อสีนะแล้วก็ทิ้งไว้เลย อาการการกินก็ถ้าทุ่นฮูบจม หรือทุ่นมีอาการตอก วัดได้เลยนะครับนะก็ตกแบบรั้งนะครับ ข้อเดียว สวนได้เลยนะครับที่เขาเรียกว่ายิกตาบยิกตาบนะครับนะเนี่ยตัวนี้แหละครับนะก็ได้ทั้งเกี่ยวได้ทั้งกินเมื่อวานปลากินก็หลายตัวนะครับนะกินแบบกระชากคันลงน้ำก็มีนะครับนะเมื่อวานนะ ประมาณนี้นะวิธีการ ตั้งตกง่ายๆถ้าใครยังไม่ เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ งานรั้งนะก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะ เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆให้นะ มาดูวิธีการโยนเหยื่อนะเพื่อนๆนะตัวนี้ตัวกินนะแต่ขอเบอร์3มีเงี้ยงนะครับนะตัวนี้ตัวอ่อนนะ โยนเหยื่อสุดสายเลยนะเพื่อนนะ ยื่นคันเบ็ดไปแบบนี้ รอให้ ตัวเหยื่อมันลงถึงพื้นนะครับนะ พอลงถึงพื้นปุ๊บเนี่ยตัวทุ่นมันจะโผล่ขึ้นมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเราตั้งไว้ค่อนข้างสูงนะ ถ้าทุ่นโผล่ขึ้นมาถึงขั้นนอนนะก็ดึงคันกลับ ตัวนี้ก็ตั้งตามที่ต้องการได้เลยนะ ตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาประมาณ3ข้อสี หมายนี้ลืมไม่ได้ครับเพื่อนๆนะ ลืมใส่เซฟไม่ได้นะ เมื่อวานนี่ก็ กระชากคันหลายครั้งนะครับเพื่อนนะ กระชากคันลงน้ำหลายครั้งมากนะ เซฟไม่ลืมไม่ได้เลย เดี๋ยวลุ้นกัน
ทุ่นมีอาการขยับนะครับหรือว่าตอกจมชิงจังหวะวัดได้เลยแบบนี้ครับเพื่อนๆการตั้งตกแบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับหมายที่ปลาเข้ากินเหยื่อแบบระแวงนะครับหรือเข้ามาทับสายนะครับการตั้งตกแบบนี้เรียกว่าการตั้งตกแบบ2ระบบนะครับกินก็ได้หรือว่าเกี่ยวก็ได้นะครับก็ทำตามกติกาของที่บ่อวางไว้นะครับหมายนี้ไม่ได้ห้ามนะครับนะสามารถทำได้นะครับบ่อไหนที่เขาห้ามเราก็อย่าทำนะครับแบบนี้นะหมายนี้ผมเคยมาตกแบบชิงหลิวหน้าตั้งแล้วนะครับมันไม่ยอมเข้ากินนะครับนะผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับแก้เกมตามสถานการณ์หน้างานนะครับก็ทางบ่อไม่ได้ห้ามทางหมายไม่ได้ห้ามผู้จัดไม่ได้ห้ามเราก็ทำตามกฎกติกาไม่ได้ผิดอะไรนะครับการตั้งตกแบบนี้ตกแบบ2ระบบนะครับเกี่ยวตัวก็ได้เต็มปากก็ได้นะครับไม่ได้ผิดกติกาอะไรเพราะว่าเรานำปลากลับบ้านอยู่แล้วไม่ใช่การแข่งขันนะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยรั้งเต็มระบบ2ตะขอกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับเพื่อนๆ
ใจน้ำตักมาแล้ว ไหนนะพี่ ตรงนี้ครับตรงนี้
ยัง
การบอกเลยมาใกล้ๆก่อน
เดินนะ
เราจะได้ไหม
เต็มปากไอ้กินคอ
ปากอะ
เต็มปากนะ เอาเฮ้ย ขอบคุณมากครับ
ที่ บัดต้องกลัวคำ
ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับน้องนวลครับ
นอจอ
น้องเจอนะจ๊ะ มาแล้วครับโอ้โหเพื่อนๆครับกินเต็มปากนะ
ไปอย่างคือปลา กล้วยสัง
เดี๋ยวให้ดูนะครับนะ นี่ฮะกินเต็มปากครับเพื่อนๆเต็มปากครับ นะฮะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะเพื่อนนะได้ทั้งสองอย่างนะเกี่ยวหนึ่งตะขอนะครับนะ เยี่ยมมากครับน้องนวลแต้มแรกครับไซโลครับ
คันที่ใช้ในวันนี้นะครับ Black Lion 4.5 กับทุ่นไร้สารงานรั้งของเหนือเมฆฟิชชิ่ง
สา
สนใจสินค้าทักข้อความได้เลยครับเพื่อนๆ